เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย ช่วงหน้าติดตาม สามร้อยหกสิบ องศากับคุณทวีวัฒน์เที่ยงนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้โห มันดึง มันดึงไอ้นั่นน่ะหญ้าข้ามกรงเลยอ่ะ มันดึงหญ้าไอ้จินน่ะ
สวัสดีครับทีวี สามร้อยหกสิบ องศาในวันแม่แห่งชาติวันนี้ ขอน้อมนำพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อนำเสนอเป็นแนวทางแก่ประสบนิกรชาวไทยฝ่าพิบัติภัยทางธรรมชาติครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยปัญหาป่าไม้ของไทยมาเสมอมาเลยนะครับ อันเนื่องมาจากปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ทรงมีพระราชดำรัสให้ความสำคัญกับป่าไม้หลายครั้งนะครับ ว่าป่าไม้ช่วยซึมซับน้ำฝนไว้ใต้ดินเรียกว่าน้ำใต้ดินก็จะระบายลงมาเป็นธารน้ำเป็นลำคลองเป็นแม่น้ำให้เราได้ใช้กันตลอด
นึกว่าไอ้จิ๋มมันก็ยังไม่ได้อยากจะสู้อะไรนะแต่พอมันโดนทำมันก็เลยสู้ เพราะถ้าให้อยู่ดีๆปกติจิ๋มมันไม่ทำอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็นิ่งๆของมันอย่างเงี้ย ดมๆแล้วก็ผ่าน
คิดว่ามันรักษาศักดิ์ศรีมันอย่างนั้นเถอะ
อืม
ถูกหยามถึงที่
ดึงผ้าไปซึ่งซึ่งหน้า ตาหยาม
บรรเทาความเดือดร้อนของประสบนิกรที่จะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆนานานั่นเองนะครับ